มาชมเคล็ดลับความสวยขั้นสุดแบบสาว pepazia กันค่ะทุกคน เริ่มต้นในการใช้ฟองน้ำในการทารองพื้น ให้ใช้ฟองน้ำชุบน้ำหมาดๆในการแต่งหน้าทุกครั้ง จะได้ฟองน้ำที่หนานุ่ม และสามารถเกลี่ยเนื้อรองพื้นได้เรียบเนียนมากขึ้น ฟองน้ำแบบเปียกจะหนานุ่มฟูอ่อนโยนต่อผิวมากกว่าแบบแห้งนะคะ ในการทารองพื้น ให้เพื่อนๆวอร์มเนื้อรองพื้นที่หลังมือก่อนใช้งาน จะช่วยให้เนื้อรองพื้นมีความละเอียดและเกลี่ยง่ายขึ้น แทนการป้ายลงบนผิวหรือบีบใส่ฟองน้ำโดยตรงนะคะ เพราะจะทำให้เนื้อรองพื้นจับตัวเป็นก้อนเกลี่ยลำบากค่ะ จากนั้นให้ใช้ฟองน้ำค่อยๆ แตะกดซ้ำๆ ไม่ควรปาดลากรองพื้นนะคะ ใช้ฟองน้ำด้านกลมกับบริเวณหน้าผากหรือหน้าแก้ม ส่วนบริเวณที่เข้าถึงยากเช่นซอกจมูกหรือดวงตา ให้ใช้ปลายแหลมของฟองน้ำนะคะ และก็อย่าลืมหมั่นทำความสะอาดฟองน้ำหรืออุปกรณ์แต่งหน้าอยู่เสมอนะคะ ใช้สบู่ล้างหน้าหรือสบู่ล้างเครื่องสำอางผสมน้ำ แช่ฟองน้ำทิ้งไว้สักพัก จากนั้นให้บีบขยี้ฟองน้ำจนสิ่งสกปรกหลุดออกมา แล้วล้างฟองน้ำออกให้สะอาดหมดจด แล้วนำฟองน้ำไปตากไว้ในที่โล่งอากาศถ่ายเท แค่นี้เราก็จะได้ฟองน้ำสะอาดเหมือนใหม่อีกครั้งค่ะ ส่งท้ายด้วยวิธีการล้างหน้าและลบเครื่องสำอางกันน้ำ เริ่มต้นด้วยการใช้ makeup รีมูเวอร์และสำลีแผ่นสำหรับลบเครื่องสำอางกันน้ำโดยเฉพาะ กดสำลีแผ่นชุ่มรีมูเวอร์ทิ้งไว้สักพัก แล้วค่อยๆเช็ดเครื่องสำอางออกอย่างเบามือ เครื่องสำอางกันน้ำจะหลุดออกง่ายขึ้นค่ะ จากนั้นให้ใช้ cleanser เช็ดซ้ำอีกครั้ง จนกว่าผิวจะสะอาดหมดจด ดูได้จากแผ่นสำลีค่ะ จะขาวสะอาดไม่มีคราบเปื้อน เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่าจะไม่มีสิ่งสกปรกตกค้างบนใบหน้าเราค่ะ แล้วล้างหน้าออกด้วยโฟมล้างหน้าที่ใช้เป็นประจำได้เลยนะคะ ค่อยๆ นวดเบาๆ แล้วล้างออกด้วยน้ำอุ่นสะอาด แค่นี้เราก็จะมั่นใจในการแต่งหน้ามากขึ้น ตามแบบฉบับสาวๆ pepazia กันแล้วค่ะ